ชาวเน็ตแห่ทายเพศลูกเกลรดาท้องสองมาแล้วค่ะ สวยมากเป็นอีกหนึ่งสาวที่กำลังจะได้เป็นคุณแม่ลูกสองในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าค่ะสำหรับเกลรดาศรีภรรยาสุดที่เลิฟของพ่อบ้านอย่างแมนการิน ซึ่งล่าสุดนั้น พ่อแมนได้โพสต์ภาพศรีภรรยาเกลลงบน ไอ จี ค่ะ พร้อมระบุข้อความให้แฟนๆมาทายกันว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย โดยได้ระบุว่าเซียนขันทุกท่านทราบไหมว่าทรงท้องทรงนี้ได้ลูกสาวหรือลูกชายกันนะ ใครดูเก่งๆมาทายกันเลยครับ ทายถูกเดี๋ยวสุ่มจากเบอร์เลขเด็ดชุดใหญ่กันเลยดีกว่า ซึ่งงานนี้ก็มีชาวเน็ตแห่ทายเพศของลูกแมนเกลกันอย่างล้นหลามค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ลงความเห็นไปในทิศทางเดียวกันไม่ว่าจะเป็นลูกสาว ลูกสาวล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ